ฉะนั้นก็เอามาเลย ต่อไปนี้เราเข้าสู่วิถีของ อะไร super high technology ก็แล้วกันนะอ้าวนะทางคุณ
ครับ
นกนะครับเอาละบอกความต้องการมาทั้งหมดเลยครับผมเชิญครับ
เอ่อ ความต้องการของผมมีแค่ อ่า อย่างเดียวครับ ผมอยากจะ ทำให้ความ กังวล คิดมากในเรื่องของเวลาที่เราทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอะครับ เราก็จะคิดแบบว่าเป็นหลายแง่มุมมากเลย
อืม อืมอืม
อย่างเช่น ทำอาหาร อะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ไปซื้อจ่ายตลาด เราก็จะคิดว่า เอ๊ะ อันนี้ดีไหมนะ ผักนี้ดีไหม
อืม
มันจะถูกต้องหรือเปล่านะ อะไรครับ ก็คือ ใช้เวลาในการคิดเยอะมากเลยครับ เสียพลังงานไปกับการคิดเยอะมากเลยครับ
โอเคสรุปตัวนี้โอ้โหถูกต้องดีมากใช้ภาษาดีฮะ ใช้พลังงานในการคิด มากเลยจนกระทั่ง หนักๆเขาจนต้องหมอกกระแตกนี่ดีกว่าสุดเลย อยู่กับตัวเองอยู่กับที่เลยนะเอาละขออนุญาตถอยหลังไปหาข้อมูลทางฝั่งลุงนิดนึงเออโทษทางฝั่งคุณนะฮะว่า เอ่อเท่าที่ป้าแอดมินเขาแจ้งมาให้ลุงได้ทราบนะ อ่า มีความรู้สึกว่าความรู้สึก ความรู้สึกที่อยากปลดทิ้ง อดีตที่เคยโดนผู้คนเพื่อนฝูงโดน บูลลี่
ครับ
ความรู้สึกผิดหวังในตัวเองในปัจจุบันอยากให้พ่อแม่เราภูมิใจในตัวเราเนี่ยโอ้โหเป้าหมายนี้สูงสุดครับ อยากจะให้พ่อแม่ตัวเราภูมิใจตัวเรา ถามว่านาทีนี้ อายุ กับอาชีพหรือเรียนหนังสืออยู่เชิญครับ
ผม เอ่อ ตอนนี้ เรีย เรียน ได้เรียนจบแล้วครับผม จบปริญญาตรีแล้วครับ แล้วก็ อ่า เพิ่งออกจากงานเมื่อช่วงโควิด ครั้งล่าสุดนี้เองครับผม เมื่อประมาณเดือน
อืม
กุมภา ประมาณนั้นครับ
อืม อืมอืม
ใช่ครับ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดครับตอนนี้ ใช่ครับ
มีงานการที่เป็นเรื่องเป็นราวไหมอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้
เอ่อ เมื่อ มีครับ มีครับ เป็นลูกจ้างครับผม มา ไปทำงานกับคุณพ่อครับ อืม
โอเคดีแล้วฮะอืมพ่อจ้างได้ดีเว้ย เออมันต่างกับคนอื่นจ้างไหมพ่อจ้างเออลองอธิบายอารมณ์นี้ดูสิครับ
อะฮะ ต่างจากคนอื่นไหม ก็ ก็ค่อนข้างที่จะต่าง เพราะว่าคุณพ่อเราก็ทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็เราก็เป็นลูกของคุณพ่อครับ ก็ ต่าง ต่างก็คือ เหมือน พ่อเราเป็นระดับหัวหน้าคน อย่างเงี้ย ทุกคนเขาก็จะเกรงใจอะไรเรา ประมาณนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ ความรู้สึกที่แตกต่างครับ แต่ว่าถ้าถามว่าผม โอเคกับที่ทำงานนะครับ <chuckles>
อ่า
ใช่ครับ
รู้สึกว่า มีมีการใช้เอกสิทธิ์ ในความเป็นลูกพ่อ เกี่ยวข้องกับเนื้องานไหมครับ
ไม่ครับ รู้สึกในของ ในมุมมองของคนอะครับ แต่ว่าผมพยายามที่จะโชว์ว่าเนี่ยเป็น มาทำงานเช้าเหมือนกันนะ
อืม
มาทำงานเท่ากันนะ ผมไม่อยากจะให้คนมองว่าเนี่ย เฮ้ย เป็นลูกหัวหน้านะมาทำงาน อะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่ใช่
ดีมากครับมาตรฐานนี้ดีมากอย่างน้อยที่สุด พ่อเราอยู่ตรงนั้นเราอยู่ตรงนี้
ครับก็ไม่ไม่ไม่ได้นะครับ
มาตรฐานการ
ใช่
มาตรฐานคำว่าสม่ำเสมอการรักษาเวลาเข้าออกเนี่ยสำคัญยิ่ง อย่าให้ใครตำหนิได้เด็ดขาดเพราะมันไปถึงพ่อเรา
ใช่ครับ
ก็เพราะมันนามสกุลเดียวกันมันยุ่งตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคไหมแต่ทั้งหมดเนื้องานก็ไปได้ดีเนาะ อ่า
<unintelligible> ครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละมาถึงตรงนี้คุยกับลุงแล้วนะครับถึงขนาดนี้ ถามตัวเองสิว่า ความรู้สึกที่เคยมีเคยเป็นที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ที่บอกว่าซึมเศร้าซึมเศร้าเนี่ย อาการที่ว่านั้น มันยังคงเหลือเหลืออยู่หรือเปล่าครับ
อืม มันเหมือน
ยังไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ
ครับ อ๋ออ๋อ
ให้คิดไม่ต้องตอบ
ได้ครับ
ไม่ต้องคิดนะฮะ และแล้วอาการที่ว่านี้สมมติว่าถ้ายังหลงเหลืออยู่ ดูนะมันจะหายจากหัวของคุณเลย อ้าวหลับตาธรรมดาไม่ต้องทำอะไร นึกถึงใบหน้าคนที่มันบูลลี่เราณวันนั้น ณวันนี้ฉันมีงานมีการแล้วเราโว้ยประมาณนั้นหรือว่าฉัน แต่เบ่งก็ได้แต่ฉันไม่เบ่งประมาณนั้นนะครับ โปรดสังเกตมันจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งนะครับ อาการวิตกอกกระเพื่อมที่เคยเป็นเคยมี มันก็จะหายไปจากตัวเรามันจะบอกผ่านความรู้สึกของตัวเราเองนะครับ เอาละรู้สึกว่าเป็นยังไงลองอธิบายผ่านความรู้สึกเล่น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 ดูสิอ่าเชิญครับ
อา ครับ รู้สึกผิวเผินเลยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเหมือนยกภูเขา ออกจากอกครับ รู้สึกเหมือนเรา อ่า จิ จิตมันว่างอะครับผม จิตมันว่างครับ
อืมอืมอืม
จิตมันว่างครับ
อืมอืม
ไม่ได้ ตัวตนไม่ได้อะไรครับ ก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นเช่นนั้นเอง อะไรประมาณ ผมรู้สึกดีมากครับ <chuckles>
คำว่า คำว่าจิตว่างคือภาษาจำนะ
ครับผม
จิตว่างเพราะเคยจำกันมามันเป็นบันทึกอยู่ในหัวเรา จิตว่างจิตว่างจิตว่าง
ครับ
เป็นภาษาจำมาจริงๆไม่ใช่ครับผมฟังใหม่นะครับ เหมือนกับจิตว่างจิตว่างจริงๆแต่ตัวเรามันจะเบา ลอยสบายเนี่ยใช่ไหม มันเหมือนกับไร้แรงดึงดูดของโลก หรือในหนึ่งบอกว่าหนีศูนย์ถ่วงของโลกนั่นเอง นะพลังงานตัวนี้มันจะยกตัวเราให้ให้เลยจากหนีศูนย์ถ่วงโลก มันจะเลยออกไปจะออกไป แต่พลังงานตรงนี้ลุงจะบอกว่านี่คือเป็น static energy หรือพลังงานศักย์ก็ว่าได้ อันเดียวกัน
ครับ
พลังงานศักย์ที่มันถูกต้องตรงจริงปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะเท่ากับเท่ากัน ระหว่างดึงดูด คำว่าดูดลงมาคือโลกมันดูดปุ๊บ แล้วเขาเรียกกันว่าเราเราเรียกภาษาว่า vacuum มันจะเท่ากับ pressure ทันทีเลยครับ vacuum จะเท่ากับ pressure เนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละคือพลังงานศักย์ตัวนี้มัน set zero เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นพอเวลาได้ยินเสียงฝั่งลุงผ่านเข้าไปหูสู่สมองสู่ขั้วใจต่างๆนั้น มันจะปรับเป็นบูรณาการร่างกายกันเสียทั้งหมด ทำให้เฮ้ย มันเบาเหมือนลอยไปนั่นน่ะ อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อแน่นอนครับผมเพราะมันผ่านความรู้สึก before and after นั่นเอง นะฮะ พอพอรับได้ไหมลุงพูดอย่างนี้ครับผม
รับได้ครับ รับได้ครับ แต่ก็จะต้องเก็บไปทบทวน
ใช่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 
เพื่อที่ให้ ให้ ให้เข้าใจมากขึ้นครับ
ใช่เพราะว่าเวลาเราอยู่ตรงนี้มันอยู่เวลาน้อย ลุงถึงให้ความสำคัญแต่ละคำ wording แต่ละคำลุงให้ความสำคัญมากที่บอกว่าหนึ่งความเข้าใจ
ครับ
ลุงจะให้ความสำคัญถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นในการคุยกันในด้วย แต่เวลาลุงปล่อยพลังปุ๊บเนี่ยมันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ ครับ ทางด้านนักจิตวิทยาเขาบอกเฮ้ยนี่มันจิตวิทยา ลุงบอกว่านักจิตวิทยาคนไหนทำได้เหมือนลุงนี้ดีกว่า แปลว่าไม่ใช่จิตวิทยาครับ อ่า จิตวิทยานี่ก็ชวนพูดคุยคุยนู่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดจิตวิทยาเนี่ย คนที่มีนักคือนักจิตวิทยาเนี่ยจะพูดแล้วจะมีคนเชื่อถือ เชื่อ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 ของลุงไม่ใช่เชื่อ ของลุงเป็นความจริง และความรู้สึกในลึกๆเนี่ยมันไม่มีใครบอกได้เด็ดขาดมันเป็นตัวเรา อย่างเช่นเขาบอกเฮ้ยซึมเศร้าเป็นไงวะรู้แต่ภาษา เฮ้ยบูลลี่ เฮ้ยใครว่าบูลลี่ใคร มันเรื่องของเราไม่มีใครรู้เห็นตามด้วยหน้าวันนั้นเห็นไหมครับ
ใช่
เนี่ยนะมันบรรจุอยู่ในหัวสมองหมดเพราะฉะนั้นลุงพอเวลาปล่อยเสียงปุ๊บเข้าหูสู่สมองเลยมันจะล้างหลุมดำในสมองจึงได้เบาไปทั้งตัวครับ เห็นไหมเบาหัวนั่นนะครับ
ครับ
เบาตัวและหายใจได้ยาวขึ้นหรือว่าโล่งขึ้นนั่นเองครับผม นะ จำภาษานี้ไว้เบาหัวเบาตัวแหละแหละหายใจโล่ง นี่แหละครับเป็นแพ็กเกจสิ่งนี้จะไปทบทวนให้ได้เลยตรงนี้ เป็นภาษานำไปทบทวน หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับเอาล่ะ กลับมาถึงตรงนี้ไอ้ที่บอกว่ามันเคยเป็นอะไรต่างๆสารพัดมันสะสมอยู่ในร่างกายเราทั้งหมดร่างกายนะทั้งหมดนะ ตีซะว่าโอ้โห มัน มันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมาเจอลุงแล้วมันคลี่มันคลายมันหายไป เซซะว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
จากหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
อืม
เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ <chuckles>
แปลว่าไปแล้วเจ็ดสิบห้า
ใช่ครับ หนึ่ง อ่า ส สามใน สามในห้า ใช่ไหมครับ สามในสี่ครับ <chuckles>
นะมันหาย หายมันเหลือยี่สิบห้า
ใช่ครับเหลือยี่สิบห้าแล้วครับ
แปลว่ามันไปแล้วเจ็ดสิบห้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ต้องการร้อยไหมทีนี้อ่า อ่า
ครับ <chuckles> ถามว่าต้อง ถาม ถามว่าต้องการไหม ต้องการแน่นอนอยู่แล้วครับ
ลองดูนะ
ใช่ครับ <chuckles>
อ้าวช่างนั้นดื่มน้ำได้ครับเนี่ย ดื่มน้ำเลยครับเนี่ย
ผมขออนุญาตรับน้ำขวด
น้ำที่
ขวดน้ำขวดใหญ่นิดหนึ่งครับ <chuckles>
อ่าได้เลยครับสอยไปสองสามมือเลยครับทีเนี้ย คอยดูที่มันจะ double ให้ดู เอาละพอ นานละ เอาละต่อไปนี้สูดหายใจเข้าไปทางจมูกปืดเต็มร้อยไปเลย แล้วก็กลั้นนานๆก้มตามหน่อยก็ดี ก้มตามก้มตามครับ ก้มตามครับ
ครับ
นะ ก้มเลยก้มให้สุดขั้วโลกเลยนะฮะหน้าผากถึงหัวเข่าได้ยิ่งดี ขมแมวท้องตามขมแมวท้อง เอามือกดโกยตามก็ได้เพราะว่ามืออิสระอยู่แล้วนะครับนั่นนะครับ กดโกยเข้าไปมันจะรู้สึกจุกๆนิดๆนะครับ แน่นๆนิดๆนะตรงที่มันแน่นนี่นะครับนิ่งเอาไว้ ประมาณสักสามวินาที ถึงจุดนิ่งจุดนิ่ง สามสองสามโอเคปุ๊บ เงยหน้าขึ้นมาทีนี้เงยหน้าขึ้นไปไปหลังคาบ้านเลยสายหน้าซ้ายหัวหัวซ้ายก้มก้มเงยตามด้วยเลยครับ สายหัวด้วยสายหัวอย่านิ่งอย่านิ่งอ่านั่นอ่ะสายซ้ายขวาไปมาสายไปเออ ถ้าสามารถควงทั้งหัวได้ยิ่งดีหมุนเป็นวงกลมได้ยิ่งดีถ้าทำได้ แต่อย่าให้เกินหน้าวิห้าวินะอ่า เอาแล้วพอ อ่ามากกว่านี้มันจากหน้ามืดนะลุงเฉลี่ยเวลาให้เรียบร้อยแล้ว ว่าแล้วก็ หายใจแบบ supercharge อย่างเงี้ยเข้าจมูกออกปากเข้าจมูกออกจมูกพวกนี้ เข้าจมูกออกปากเนี่ยเห็นไหมอืม อ่า อ่า ลองกระแทกแรงๆดูสิเข้าจมูกออกปาก เนี่ย นั่นล่ะ
ครับ
ทำให้ได้มันจังหวะนี้มันทำให้ได้เลยครับอย่างลุงเนี่ยมันคุ้นเคยมัน automatic ได้ฝั่งลุงเนี่ย ทำจนคุ้นเคย automatic น่า
อืม
โอ้เลยเหรอเออโอ้เลยเหรอ <laughs> ร้องโอ้เลยเหรอ
ใช่
เอาใหม่
อ๋อ
เข้าจมูกออกปากเอาไหมเอาไหม ลุงอ่า
โอ๊ย <chuckles>
เออลุงจะเรียกว่าชอบ supercharge supercharger นี่แหละ อืมปืดปาดปืดปาด อืม อืม
ครับ
ร้องโห่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะ เพราะว่ารู้สึกว่า ผมอะ คือ ช เวลา เวลาแบบว่า อย่างเช่น ตอนอ่านหนังสือ หรือว่า
อืม
ที่เราโฟกัสอะไรอะครับ
อืม
ผมจะชอบลืมหายใจครับ
อืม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 
<chuckles> ใช่ครับ แต่อันนี้เรื่องจริงครับแล้วบางทีก็
เออเออเออ
ก็ปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุครับ
เอาว่า automatic มัน
อือฮึ
automatic ร่างกายเรามันออฟไลน์
ใช่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่านก็ไม่เข้าหรอกหนังสือทีนี้อ๋อ อ่านเข้าไปก็จำไม่ได้หรอกโง่เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับอ่านไม่เข้าด้วยครับ ใช่ กินอาหารก็ไม่อร่อยนะกินอาหารก็ไม่อร่อย
ใช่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 
ไม่มีความสุขเลยครับ
เออ
ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็หาสาเหตุ คิด ๆ ไปเรื่อย ๆ
เออเออเออ
มันก็
อืม
ทับถม ๆ ไปครับ
อ่าดีแล้วมาเจอกันเอาถามกลับที่ไหนครับว่าไงผลลัพธ์อยู่ที่ตัวคุณถามว่า เราหวังผลบัญชีเนี่ยได้ตามเป้าไหมครับเชิญครับ
โอ้ ก็ เกินเป้าอีกครับผม <chuckles>
เออ โอ้โห
เกินครับ
ก็แปลว่าเกินร้อยเลยเหรอ
ขอบคุณมาก ใช่ ใช่ครับ
ต้องการร้อยเกินร้อยนะนี่แหละครับ หาซื้อไม่มีขายครับอยากได้ทำเอง
ใช่ครับ
แต่ต้องทำกับบุคคลที่เขามีศักยภาพจริงๆนะกับพลังงานจริงนะครับ อย่างนู้นเนี่ยเปิดตัวเต็มตัวอยู่แล้วว่า นี่แหละลุงหงอก Pure Energy คือ พลังงานบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เกินต่างหากนะครับ นะนี่นำไปพิสูจน์สิ่งนี้กันดีแล้วคนรุ่นใหม่นี้เป็นคนที่ต้องรู้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ รุ่นเก่าๆเดี๋ยวเขาจะทยอยตายไปเองนะเขาเห็นไหม <laughs> ถ้าเขารับไม่ได้นะ รุ่นเราต่างหากต้องอยู่ในโลกอีกนาน ใช่ไหมครับ ต้องมีสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก่ายกอง ลุงก็เป็นเพียงแค่ลุงได้ลุงมีลุงก็หยิบยื่นให้ทุกคนทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาดไม่เลือกเลย นะฝั่งคุณนัทก็ถือว่าได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้วชีวิตนี้นะครับ นะ
ครับ
ไอ้คำว่าซึมเศร้าซึมเศร้าเนี่ยใครเป็นคนตั้งให้ตรงเนี้ย
อ๋อ อา ครับ
หืม
ซึมเศร้าเหรอ ซึ ซึมเศร้า อ่า เหมือนเราได้ทำการพูดคุยกับเพื่อนที่มีอาการเดียวกัน แล้วก็ อ่านในอินเทอร์เน็ตครับ
อืม
ก็คือซึมเศร้า อาการเป็นอย่างงี้ ๆ ออก เราก็เลยเรียกว่าซึมเศร้าครับ
อ๋อวินิจฉัยเองนะ ไม่ใช่ถูกไปไปถูกไม่ใช่ถูก
หมาย
เอ่อเอ่อเอ่อคุณมดคุณแมว
คน อาศัยคนเรียก อืม ครับ ใช่ครับ <chuckles>
ไม่ถึงขั้นถูกคุณมดคุณแมว ตีตราบาปเอาไว้ให้นะ
เอ่อ ที่จริงก็มีนะครับ <chuckles>
มีไหมเคยไปหามดหาแมวบ้างไหม
อา ม ม เอ่อ ขอ ขอโทษนะครับ มด มดแมวคืออะไรเหรอครับผมไม่ทราบ
มดแมวคือคุณมดคุณหมอแหละครับคุณมดคุณหมอนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม อืม
ลุงจะพูดว่าคุณมดคุณแมว
ครับ ไม่ไม่เคยไปหา
นะ
อ คุณมดคุณแมวครับ
อืม
แต่ว่าเคย ไปแต่ ไปหาคลินิก ท ทานยาครับ
โอ้คลินิกก็คือหมอนั่น <laughs> พอๆกันแล้ว
ครับผม
โอเคนะ
ผมไม่อยาก ครับ ไม่ <chuckles>
โอเค
ผมเข้าใจ ครับ
โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจไม่เป็นไรฮะเราคลีนเคลียร์สิ่งเหล่านี้ครับไม่มีอะไร ลุงถาม
ครับ อืม
กระซอกกระแซกกระนอกกระแน่เนี่ยนะก็ต้องการสะกิดที่มันเป็นตะกั่วเล็กๆที่มันซึมอยู่ในหลืบอยู่ในอยู่ในรูนะ หลักการของลุงจะเป็นอย่างนั้นโดยการเจาะด้วยภาษา โอเคเพื่อก่อความเข้าใจให้เกิดแค่นี้เองฮะหลักการลุงมีแค่นี้ นะ
ครับ
พอเวลามันทั้งหมดมันคลีนถูกคลีนถูกเคลียร์แล้วเพราะฉะนั้นคำว่า ซึมเศร้าหรือคำว่า depress แต่พอเวลาตื่นเต้น alert หน่อยเขาก็บอกว่า อะไรวะ ไบโพล่า ไบโพล่าอ่า นั่นภาษาเขาภาษาเขา นะภาษาคุณมดคุณแมวเขาเนาะ งั้นฝั่งเราไม่ใช่ตรงนั้นเราแค่ความรู้สึกเห็นไหม นะที่มัน มันไม่ดีเลยกับ อะไรก็ได้อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ต่อไปนี้ อะไรก็ได้โอ้โหมันโคตรรู้สึกดีเลยประมาณเนี้ยเห็นไหม ใช่นะพอเวลามันผ่านวันแล้วมันจะกลับขั้วกลับข้าง ได้นะ
ใช่
อ่า
ครับ
พร้อมๆกันนี้นะฮะ คนใกล้ชิดทีเนี้ยจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงคอยดูนะ คนที่เขาเคย ไม่ ไม่ชอบขี้หน้าเราอ่ะ มันจะกลับโรคเลยครับ หลังจากได้รับพลังงานบริสุทธิ์จากลุงไปละ สังเกตให้ได้เพื่อนร่วมงานใครก็ได้ จากคนที่ไม่เคยจะเป็นมิตรเฮ้ยมามาใกล้ชิดเราเป็นมิตรฮะเนี่ย คุยกันภาษาเดียวกันไปได้อย่างเป็นปีเป็นคุยเลยพลังงานตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่เคยทำลายใครมีแต่เป็นศูนย์กลางให้กับหลายๆคนมาร่วมกันพลังงานตัวนี้เป็นอย่างนั้นครับ นะขอให้ตั้งข้อสังเกตในชีวิตจริงนะ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่จะเสริมเติมจะบอกกับใครได้ไหมคนไหนที่เขายังศึกษาเรียนรู้สิ่งนี้ด้วยกันที่คุณได้รับอะไรต่างๆเชิญครับตามอัธยาศัยนะ
ครับ ครับ ก็ อยากจะบอกทุกคนว่า เอ่อ ร เรื่องอะไรก็ได้ใช่ไหมครับผม
ได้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 ครับ
นะครับ อ่า จะบอกตัวเอง เอ่อ อยากจะบอกทุกคนว่า คือการที่เราจะทำให้ อ่า จาก จาก จากที่ผมประสบมานะครับ ก็คือ การที่จะ เราจะทำให้ อ่า คน คนใกล้ชิดรู้สึกดีอะครับ ก็คือเราก็ต้องคิดถึงเขาก่อนเสมอครับ แล้วก็ อะ อะไรที่ อะไรที่ตัวเองไม่ชอบ ก็อย่าไปทำให้คนอื่นครับ แค่ แค่นี้เราก็จะสามารถทำให้คน คนอื่นรักเรานะครับผม <chuckles>
โอเคตบมือให้กับตัวเองซะใช้ได้ครับถูกต้องครับถูกต้องครับนะฮะ
ครับ
ขอให้เป็นศูนย์กลางของบุคคลทั่วไปที่มีความแต่ร่าเริงนะทำงานนะครับขอให้มีเรี่ยวแรงได้อย่างนี้กันนะขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ
<chuckles>
โอเคนะจบข่าวแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับผมครับผมน่าแหละ
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ครับ ครับ